ไม่ใช่พ่อนาคดูเจ้านาคโน้น หน้างี้ไม่มาเชียว
อ้าวให้ได้ข่าวว่าไปอยู่วงโฟเอคอมโพมาดิพ่อ
ก็ใช่เดี๋ยวมันไปลำก็เขามาเนี่ยทั่วเหนือทั่วใต้เนี่ยกลับมาหน้าใหม่แล้วเนี่ยต้องกลับมาบวชเนี่ย ลูก
นึกยังไงมาบวชเนี่ยพ่อ
มันคงบวชแทนพระคุณเมียมันละมั้ง
อ้าว ไปเกี่ยวอะไรก็เมียแล้วน่ะ
เอาก็เมียมันคลอดลูกง่ายมันบนไว้
อุ้ย จริงใช่เหรอ
จริง
เออ
เมียสวยตั้งหากเห็นไหมเล่า
เออ
เอาดนตรีมา
อ้าว
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่าคนเห็นหน้าคงเซ ถือกล้องมานานคบคนพาลนักเรงวังเห็นก็เป็นคนเก่งเพ่งเลงรังเกียจเหยียดหยาม ไปคบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นร้องเขาก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี เพราะเอ็นดีเอ็นนามแต่น้องไม่เคยมองข้ามลูกรามฟังข่าวเรื่องรือ ผมวัยรุ่น เอาผลระบุญมาขวา ผมวัยรุ่นเอาผลระบุญมาขวาบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชคว่าจะขอล้างมือก่อนบวชนั้นเป็นคนดื้อ ก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิโกรากรขอราพักผ่อนกันที ถ้าเสร็จเมื่อไร ก็คงได้แควนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
ขึ้นรถมาไหล แอร์
ผมวัยรุ่นเอาผลระบุญมาขวากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วต้องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชคว่าจะขอล้างมือก่อนบวชนั้นเป็นคนดื้อ ก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิโกรากรขอราพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แควนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
เป็นตำนาน